สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ MG นะครับในงาน Big Motor Sale 2025 ที่บูธนี้เขามีไฮไลท์อะไรบ้าง เดี๋ยวผมให้พี่เอกเป็นคนเล่าให้ฟังเลยดีกว่าครับพี่เอกเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าที่บูธ
สวัสดีครับ
MG ในงานนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ
ได้ครับ ในบูธ MG สำหรับงาน Big Motor Sales วันนี้นะครับ เรามีไฮไลท์หลักด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ
อือฮึ ครับ
รุ่นแรกเลยก็คือเพิ่งเปิดตัววันนี้เลยนะครับ
อือฮึ
ก็คือตัวด้านหลังเรา รุ่นย่อยใหม่ของ MG IM6 ครับ ชื่อว่า MG IM6 Premium Long Range
Long Range
ใช่ครับ
ตัวนี้วิ่งไกลแน่นอน
ใช่ครับ
ไกลเท่าไหร่ครับพี่
รถยนต์รุ่นนี้นะครับ
อือฮึ
เป็นรถยนต์ที่วิ่งได้ไกลถึง 750 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยไกลที่สุดในคลาส
ครับผม
นะครับ เพราะว่าเรามีการปรับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาจาก 75 กิโลวัตต์ในรุ่นย่อยพรีเมียมนะครับเป็น
ครับ อือฮึ
100 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเติมในการเปลี่ยนแปลงมอเตอร์ใหม่
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแพลตฟอร์มเป็นจาก 400 เป็น
อือฮึ
800 โวลต์นะครับ แล้วก็มีล้อใหม่ด้วย
อ๋อ
ตอนนี้เป็นตัว
ครับ
20 นิ้วเพิ่ม Alloy Wheel Cover เข้าไป
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันช่วยทำให้รถยนต์รุ่นนี้วิ่งได้ไกลถึง 750 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง
800โวลต์งี้ต้องชาร์จเร็วขึ้นด้วยสิครับพี่
ใช่ครับ รถยนต์รุ่นนี้เนี่ยรองรับการชาร์จไวถึง 396 กิโลวัตต์
อือฮึ
นะครับ เรียกได้ว่าแรงเลยทีเดียว 10 ถึง 80% เนี่ยใช้เวลา 18 นาทีเท่านั้น
โอ้โฮเดินทางไกลสบายๆเลยคันนี้ตอบโจทย์
ใช่ชาร์จเร็วไม่พอแถมชาร์จน้อยครั้งลงด้วย
ครับ
เพราะเราวิ่งได้ไกลขึ้น
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็ภายในมีอะไรปรับเปลี่ยนไหมครับ
ภายในเป็นเหมือนเดิมครับภายในมีทุกอย่างครบครันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น
เหมือนเดิม ครับ
One Touch ID ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจอที่เรามีทั้งด้านบนด้านล่างในเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม คราวนี้เรื่องราคาครับพี่
รา
รุ่นย่อยใหม่ราคาเป็นยังไงอา
คาเรานะครับ เปิดตัวที่ 1,599,000 นะครับ แต่สำหรับงานนี้นะครับ
อืม
เราเปิดพร้อมราคาพิเศษนะครับ
ครับ
1,499,900 ครับ
หายไปแสนหนึ่ง
หายไป100,000
โอ้โฮวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็ชาร์จได้เร็วขึ้นแถมราคายังมีราคาพิเศษให้อีกแสนหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
ไม่มางานนี้มาจองงานนี้จะไปจองงานไหนครับอ้าวอีก2คันล่ะครับพี่
ถูกต้องครับ อีก 2 คันนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่เราเขาเรียกว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ
ครับ
รุ่นแรกก็คือ MG S5 นะครับ
เราไปดูกันหน่อยไหมครับ
ได้ครับ เชิญครับ
มานี่ใช่ไหมครับพี่ MG
ใช่ครับ
S5
ใช่ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นย่อยใหม่เพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ
ชื่อรุ่นว่า MG S5 D Plus
อาตัวเดิมเป็นตัว D เนาะพี่เนาะ
ตัว D ใช่
ตัวนี้เป็น D Plus
D Plus ครับ
มันเพิ่มรุ่นย่อยเข้ามาหรือเราตัดรุ่นเดิมออกครับพี่
เราตัดรุ่นเดิมออกนะครับ
อืม
เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุด
อือฮึ
นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมันมาทำเพื่อให้กลุ่มลูกค้า S5 เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถยนต์ขับดีวิ่งไกล
อือฮึ
นะครับ
ชาร์จไว
ชาร์จไวมี Lifetime Warranty
นี
ใน่
อ๋อ ลืมพูดไม่ได้ Lifetime Warranty นะ
ราคาที่เข้าถึงได้ง่าย
ครับ
เขาอาจจะไม่ได้ต้องการฟังก์ชันและฟีเจอร์เยอะมากแค่รุ่นเริ่มต้นก็พอนะครับรถรุ่นนี้มาตอบโจทย์สิ่งนั้นนะครับ
ครับ อืม ครับ ฮะ
เรามีการเพิ่มพวงมาลัยหนัง แล้วก็เบาะคนขับไฟฟ้าเข้าไปในรุ่นย่อยนี้
อืม ครับ มี Cooling Seat ด้วยไหมพี่ตัวนี้
ไม่มี
ไม่มี อ๋อ เป็นไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าอืม
ในไฟฟ้านะครับซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยเราทำมาให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นราคาพิเศษ
ครับ ครับ อือฮึ
699,900
โอ้ อันนี้คือภายในที่แบบเปลี่ยนเนาะ
ใช่
699,900 ไม่ถึง
ใช่ครับ
700,000
ไม่ถึง 700,000
แล้วมันมีภายนอกมีอะไรปรับเปลี่ยนไหมครับพี่
ภายนอกเหมือนเดิมครับ
ก็มี 2 อย่างถ้าโฟกัสลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ราคา 699,000 บาท ผมอยากให้พี่ช่วยขยายความ Lifetime Warranty หน่อยครับว่าการรับประกันแบบ Lifetime Warranty ของ MG เนี่ย มันรับประกันยังไงบ้างครับ
โอเค
อืม
บนเทคโนโลยี Lifetime Warranty ของเราอะนะครับแบตเตอรี่เราเนี่ยรองรับการใช้งานได้แบบระยะทางไกลมากนะครับเราเลยอยากให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในรถยนต์ไฟฟ้าของเรา
ครับ ฮะ ครับ
ตัวมอเตอร์ชุดควบคุมไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยครับเป็นแกนหลักสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งลูกค้าเราหลาย
อืม
ๆ คน หรือจริงๆ ลูกค้ารถไฟฟ้าส่วนใหญ่อะมักจะ concern ว่าถ้ามันพังหรือถ้ามันมีปัญหาค่าซ่อมค่าอะไรมันจะแพงไหม
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยเราค่อนข้างจะยืนยันว่ารถเรามีคุณภาพเราก็เลยจะรับประกันการใช้งานตลอดอายุการใช้งานเลยครับ
ใช่ ครับ อือฮึ ครับ อืม ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะพี่ เราเคยได้ยินสงครามราคาของรถที่มาจากประเทศจีน วันนี้เราจะได้ยินเรื่องของสงครามการรับประกัน
ใช่ครับ
ที่มาแข่งขันกัน
ใช่
เพื่อความ เขาเรียกอะไร เพิ่มความมั่นใจให้ผู้บริโภค
ใช่
อันนี้เป็นสิ่งที่ดี
คือมันเหมือนรถยนต์น้ำมันนะครับที่เครื่องยนต์เป็นหัวใจหลัก
ครับ อือฮึ
รถไฟฟ้าแบตเตอรี่คือหัวใจหลัก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามั่นใจในเรื่องการใช้งานโดยที่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเสียหรือมันจะไม่เสียเนี่ยหรือถ้าเกิดมันแบบไม่ได้คุณภาพแล้วมันมีการเปลี่ยนให้อะผมว่าสิ่งนี้มันจะทำให้ลูกค้าฉุกคิด
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้าสักรุ่นเนี่ย
อือฮึ
ควรจะต้อง concern เรื่อง warranty ก่อน
อืม
ว่าเขาดูแลเราได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ และจริงๆ MG ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์แบรนด์แรกนะ ที่ทำให้คนไทยเนี่ยกล้าใช้รถไฟฟ้า
บนวิธีคิดของ MG Brand นะครับเรามีความตั้งใจที่อยากจะนำเทคโนโลยีที่ดีที่สุดมาให้คนไทยได้ใช้
ครับ ฮะ ครับ
นะครับนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราเริ่มหลาย ๆ อย่างในประเทศไทย
อืม ครับ
รถไฟฟ้าก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราดึงเข้ามาเป็นแบรนด์แรก
วันนั้นเนี่ยผมถือว่าแหมกล้ามากนะพี่ที่จะเอารถไฟฟ้าเข้ามา ไม่มีใครทำแต่ MG ทำนี่และครั้งนี้ก็เรื่องของ
ใช่ ใช่ ใช่
Lifetime Warranty อีกนะครับอ่ะอีกคันหนึ่ง
ครับ
MG3 Hybrid Plus
ครับ ใช่ครับ
คันนี้เนี่ยผมไปขับมาผมบอกเลยว่าแบบแหม feeling ขับเขาดีมาก ประหยัดน้ำมันมาก น้ำมันถังเดียวกรุงเทพเชียงใหม่
ใช่
แล้วผมแอบกระซิบหนึ่งครับพี่วันนั้นผมแอบกดว่าเครื่องมันขับสนุกเหลือเกิน น้ำมันพอด้วยเราไปดูกันครับ
เชิญครับ
คันนี้ใช่ไหมครับพี่ MG3 Hybrid Plus แต่มีการตกแต่งอะพี่มันเป็นอะไรพิเศษหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นรุ่นทำพิเศษเฉพาะงานนี้นะครับ
อื ม
MG3 Hybrid Plus ของเราเนี่ยนะครับได้รับการตอบรับที่ดีว่าเราอ่ะเป็นรถยนต์ไฮบริดรุ่นเล็กนะครับที่มาทลายข้อจำกัดของเครื่องยนต์ไฮบริดเดิมๆ
ครับ อืม
เพราะรถที่ประหยัดน้ำมันส่วนใหญ่มักจะอัตราเร่งไม่ดี
ครับ
MG3 Hybrid Plus เป็นเทคโนโลยีล่าสุดของเรานะครับที่ให้ทั้งขับดีนะครับขับสนุกและยังประหยัดน้ำมันด้วย
ครับ อือฮึ อือฮึ นี
นะครับซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยเรามีการนำ
่
MG3 เรานะครับเข้าไปแข่ง Gymkhana เราเลยเอาสิ่งนี้มาให้ลูกค้าได้ชมในงานนี้นะครับ
ครับ อือฮึ
รุ่นนี้เราเรียกว่า Limited Racing Edition นะครับ
นี่จิตวิญญาณของความเป็น
ซึ่งเรา
Racing นะพี่นะ
ใช่ซึ่งเราจะเพิ่มสติกเกอร์ดีไซน์ใหม่เข้าไปแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับ
ครับ อะฮะๆ
เฉพาะงานนี้นะครับเรามีแค่ 20 คันเท่านั้น
อืม
ให้จอง
ผมขออนุญาตไปดูสปอยเลอร์หลังหน่อยพี่
ได้เชิญครับ
ตัวลายสติ๊กเกอร์เป็นประมาณนี้นะครับก็ให้เลยติดตั้งให้เลยซื้อปุ๊บก็
ติดตั้งให้เลย
wrap ให้เลย
ใช่และมีสปอยเลอร์หลังใหม่
นี่ตัวนี้ใช่ไหมพี่ใช่อ๋อก็
ใช่
wrap สติ๊กเกอร์ด้วย
ใช่
ตัวนี้ราคาเป็นยังไงบ้างครับพี่
ราคาพิเศษมากครับ Racing Edition 20 คันนี้นะครับราคาเพียง 499,900
เฮ้ยไม่ได้เพิ่มเลย
ไม่ได้เพิ่มเลยลดลงด้วย
ลดลงด้วยเออ
ลดลงด้วยไม่ถึง 500,000
<laughs> สุดท้ายพี่มีอะไรฝากกับ MG ในงานนี้บ้างครับพี่แคมเปญ
ก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะครับเข้ามาที่บูธ MG สำหรับงาน Big Motor Sales นะครับเราอยากจะการันตีว่า MG ในประเทศไทยนะครับเราจะอยู่ที่นี่อย่างยาวนานนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยเราเข้าทศวรรษที่
ครับ อือฮึ
2 แล้ว
ครับ
มีรถยนต์ MG วิ่งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 250,000 ถึง 260,000 คัน
ครับ
แปลว่าอยากให้ทุกคนมั่นใจได้ว่า MG เป็นแบรนด์ที่ทุกคนสามารถเชื่อถือได้นะครับและที่สำคัญในกรณีรถไฟฟ้าเองเนี่ย
ครับ อือฮึ
เราก็มี Lifetime Warranty ที่สามารถลูกค้าเนี่ยเบาใจในการใช้งานได้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาลอง
อือฮึ ครับ ต้องมาลุ้นกันครับว่าปลายปีจะมีอะไรใหม่ๆจากทาง MG หรือเปล่าครับสำหรับฝากไว้ด้วยครับกับบูธ MG ในงาน Big Motor Sale ครั้งนี้ครับ